กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายแก่คนหนึ่งชื่อนายคำ เขาตัวคนเดียวอาศัยอยู่ที่เพิงเก่าๆ กับหมาคู่ใจของเขาชื่อว่าเจ้าด่าง เจ้าด่างนั้นมีนิสัยแสนรู้และรักเจ้านายของมันมาก เวลานายคำไปไหน มันก็จะตามไปทุกหนแห่ง นายคำมีอาชีพเก็บของเก่าขาย โดยใช้รถเข็นสองล้อเล็กๆ พร้อมทั้งถุงใบใหญ่เอาไว้เก็บเศษขวดและพลาสติกที่พอจะนำไปขายได้ แต่เช้าเขาจะออกจากเพิงที่พักอาศัย มุ่งหน้าไปตามตรอกซอกซอยต่างๆ โดยมีเจ้าด่างเดินตามจนเป็นภาพที่คุ้นเคยสำหรับชาวบ้านแถวนั้น เมื่อตกเย็นเขาก็จะนำขวดและพลาสติกที่เก็บได้มารวบรวมไว้ที่เพิงเล็กๆของเขา พอสะสมได้จำนวนหนึ่งจึงจะนำไปขาย เมื่อได้เงินมาก็เอาไปซื้อข้าวปลาพอประทังชีวิตไปวันๆ ส่วนใหญ่เขาจะกินข้าวแค่วันละสองมื้อ หรือบางวันก็กินมื้อเดียวซึ่งผันแปรตามเงินที่มีอยู่ในกระเป๋า โดยในแต่ละมื้อ เขาก็จะแบ่งอาหารให้กับเพื่อนที่รู้ใจของเขาคือเจ้าด่างกินด้วย เป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยมา ค่ำของวันหนึ่งเกิดมีพายุฝนกระหน่ำลมกรรโชกแรง ทำให้เพิงที่มุงด้วยสังกะสีเก่าๆและไม้อัดปลิวไปคนละทิศละทาง ทั้งนายคำและเจ้าด่างต่างหาที่หลบกันจ้าละวัน แต่ว่าในบริเวณแถวนั้นมีแต่ต้นไม้ จึงทำให้เขาต้องอาศัยพุ่มไม้เล็กๆเป็นที่หลบฝน แต่ก็ไม่ไหวที่จะเปียก เสียงฟ้าร้องคำรามและผ่าดังเปรี้ยงใกล้ๆ ทำให้เจ้าด่างตกใจกลัวจนต้องวิ่งหัวซุกหัวซุน นายคำจึงต้องเข้าไปโอบกอดเจ้าด่างไว้ เพราะกลัวว่ามันจะวิ่งเตลิดหนีไป ทั้งคู่เปียกปอนจนหนาวสั่น สักพักเมื่อฝนหยุดตก เขาจึงออกมาจากพุ่มไม้และเดินหาเก็บสังกะสีและไม้อัดที่ปลิวกระจัดกระจาย แล้วนำมาทำเป็นที่พักใหม่ ใช้เวลาอยู่นานเขาจึงซ่อมเสร็จ แต่ว่าในค่ำคืนนี้ตัวเขาได้เปียกไปหมด เสื้อผ้าก็ไม่มีตัวที่แห้งๆไว้ใส่ อากาศหลังฝนตกก็หนาวเย็น และดูเจ้าด่างก็หนาวไม่แพ้กันจนตัวสั่นเทา เขาหยิบรองเท้ายางเก่าๆที่เก็บมาได้จากกองของเก่า แล้วนำมาทำเป็นเชื้อเพลิงสำหรับจุดไฟผิง ในคืนนั้นเขาและเจ้าด่างนั่งอยู่หน้ากองไฟเพื่อให้ร่างกายได้ความอบอุ่น จนถึงกลางดึก เขาก็ทนความเหนื่อยล้าจากการเร่เก็บของเก่ามาทั้งวันไม่ไหว จึงเอนตัวลงหลับนอนข้างกองไฟอย่างไม่รู้ตัว ตื่นเช้ามาจึงได้จัดแจงเตรียมตัวที่จะออกไปหาเก็บของเก่าเช่นเคย เสื้อผ้าที่ยังไม่ทันจะแห้งเขาก็ต้องใส่ไปเช่นนั้น แล้วเข็นรถเข็นสองล้อของเขามุ่งหน้าไปตามตรอกซอกซอยต่างๆในย่านตลาด จนกระทั่งเขาเดินไปถึงหน้าบ้านหรูหลังหนึ่ง แล้วได้ค้นหาขวดพลาสติกในถังขยะหน้าบ้าน บังเอิญสายตาของเขาได้เหลือบไปเห็นความผิดปกติของประตูรั้วบ้านซึ่งไม่ได้ล็อก เขาจึงมองเข้าไปภายในบริเวณบ้านพบว่า ประตูภายในบ้านถูกเปิดออก จนเขาได้เห็นภายในบ้านว่า มีหญิงชราคนหนึ่งกำลังถูกมัดมือและปากอยู่ภายในนั้น จึงคิดว่าคงเกิดเรื่องไม่ดีอยู่ภายในบ้านแน่ จะแจ้งตำรวจก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีโทรศัพท์ เขาจึงตัดสินใจค่อยๆแง้มประตูรั้วแล้วย่องเข้าไปภายในบ้านอย่างเงียบๆเพื่อดูเหตุการณ์ โดยมีเจ้าด่างตามไปอย่างเงียบๆ เมื่อเขาย่องไปถึงใกล้กับประตู ก็เห็นหญิงชราคนนั้นโดนมัดมือและปากนั่งอยู่กับพื้น มีโจรสองคนกำลังรื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้าน โดยมีมีดเป็นอาวุธ เมื่อนายคำเห็นดังนั้นจึงคิดที่จะเข้าไปช่วยเหลือเจ้าของบ้าน ทันทีที่โจรทั้งสองคนเผลอ เขาจึงวิ่งเข้าไปใช้ไม้ตีเข้าที่ศีรษะของโจรคนหนึ่งจนล้มลง ฝ่ายโจรอีกคนที่เห็นนายคำก็กระโดดใช้มีดจะจ้วงแทงนายคำ จังหวะนั้น เจ้าด่างรีบกระโดดเข้ามางับแขนของโจรอย่างรวดเร็วและกัดเต็มที่ จนโจรคนนั้นถึงกับร้องโอดโอยออกมาด้วยความเจ็บปวด ขณะเดียวกันนายคำรีบแก้มัดเจ้าของบ้าน แล้วนำเชือกมามัดโจรที่สลบอยู่แทน ส่วนโจรอีกคนหนึ่งที่ถูกเจ้าด่างกัดที่แขนได้ล้มลงและไม่สามารถลุกขึ้นได้ เนื่องจากเจ้าด่างยืนคร่อมอยู่บนอกและขู่คำรามพร้อมที่จะกัดหากว่าเขาลุกขึ้น นายคำจึงใช้เชือกมัดโจรทั้งสองคนสำเร็จ จากนั้นเจ้าของบ้านก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาจับโจรทั้งสอง สักครู่ตำรวจก็มาถึง แล้วได้จับโจรทั้งสองไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนหญิงชราเจ้าของบ้านขอบคุณนายคำและเจ้าด่างเป็นอย่างมาก หากไม่ได้ทั้งคู่ช่วยชีวิตไว้ เธออาจโดนโจรฆ่าตายไปแล้ว จากนั้นหญิงชราก็เล่าให้ฟังว่า เธออยู่บ้านคนเดียวเป็นประจำ เพราะว่าลูกๆออกไปทำงานกันหมดในช่วงตอนกลางวัน แล้วค่อยกลับมาตอนเย็น สงสัยพวกโจรเห็นโอกาสเหมาะ เพราะตอนกลางวันเงียบและคิดว่าไม่มีใครอยู่บ้านจึงเข้ามาลักทรัพย์ แต่พอดีมาเจอเธอจึงจับตัวมัดไว้ จากนั้นเธอก็ถามนายคำถึงชื่อเสียงเรียงนามและที่พักว่าอยู่แถวไหน นายคำก็ได้ตอบไปตามความจริง เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว นายคำจึงขอตัวลาหญิงชราเพื่อไปหาเก็บของเก่าต่อ อีกสองสามวันต่อมาในตอนเช้าตรู่ มีรถเก๋งคันหรูขับอย่างช้าๆมาจอดตรงใกล้ๆกับเพิงของนายคำ เขาจึงออกมาจากเพิงเพราะคิดว่ารถคันนี้น่าจะมาถามทาง เมื่อกระจกรถยนต์เลื่อนลงจนเห็นหน้าของคนขับซึ่งเป็นชายหนุ่มวัยกลางคนแต่งตัวภูมิฐาน ถามหาคนชื่อนายคำ นายคำจึงบอกว่าเขาเองคือนายคำ เมื่อคนขับรถรู้ดังนั้นจึงได้ลงมาจากรถแล้วมาไหว้นายคำพร้อมทั้งอธิบายว่าตัวเองเป็นลูกชายของหญิงชราที่นายคำไปช่วยไว้เมื่อตอนที่มีโจรเข้าบ้าน เขาได้ขอบคุณนายคำพร้อมทั้งบอกว่าจะตอบแทนนายคำที่ได้ช่วยปกป้องแม่ของเขาไว้ จากนั้นลูกชายของหญิงชราก็ได้เดินสำรวจบริเวณเพิงที่พักอาศัยของเขา เมื่อเห็นสภาพที่อยู่ของนายคำแล้วก็รู้สึกสงสาร พร้อมทั้งคิดในใจว่าคนดีๆอย่างลุงคำไม่สมควรที่จะต้องอยู่ในสภาพที่ลำบากเช่นนี้ จากนั้นเขาก็ลาลุงกลับบ้านไป อีก สามสี่ วันต่อมา ชายลูกของหญิงชราคนเดิมก็ได้ขับรถเข้ามาหานายคำอีกครั้ง พร้อมทั้งแจ้งข่าวดีให้กับนายคำทราบว่า เขากำลังจะสร้างบ้านให้กับนายคำบริเวณที่เดิมที่เพิงของเขาอยู่ในตอนนี้เนื่องจากเขาได้ไปซื้อที่กับเจ้าของที่ดินมาแล้วเป็นจำนวนหนึ่งไร่ เมื่อนายคำได้ยินดังนั้นก็ตื้นตันจนร้องไห้โฮออกมา ไม่คิดว่าคนที่เขาช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยในวันนั้น จะมอบสิ่งดีๆให้เขาได้มากขนาดนี้ ว่าแล้วนายคำก็เข้าไปกราบชายวัยกลางคนลูกของหญิงชราที่เขาได้ช่วยไว้ ชายวัยกลางคนรีบประคองตัวนายคำไม่ให้ลงไปกราบและกอดพร้อมกับตบหลังนายคำเบาๆ อีกสองสามวันต่อมา การก่อสร้างก็ได้เริ่มขึ้น แล้วก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งเดือน บ้านของนายคำก็เสร็จเรียบร้อย ถึงจะหลังไม่ใหญ่แต่ก็สวยงามดูอบอุ่นน่าอยู่ มีทั้งข้าวของเครื่องใช้พร้อมสรรพ นายคำและเจ้าด่างได้เข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านใหม่ด้วยกันภายในบ้านมีห้องนอนซึ่งมีเตียงพร้อมกับที่นอนอันแสนนุ่มไว้สำหรับนายคำ พร้อมทั้งมีห้องโถงไว้สำหรับนั่งเล่น และมีที่นอนสำหรับเจ้าด่างโดยเฉพาะแยกเป็นสัดส่วนและดูท่าทางอบอุ่นน่านอน ทั้งนายคำและเจ้าด่างต่างกอดกันอีกครั้งด้วยความตื้นตันและดีใจ หญิงชราและลูกชายได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้กับนายคำรวมถึงข้าวสารและอาหารมาให้นายคำอย่างสม่ำเสมอเสมือนเป็นญาติของพวกเขาอีกคนหนึ่ง นายคำรู้สึกตื้นตันใจจนพูดไม่ออก ทุกวันนี้นายคำและเจ้าด่างก็ยังออกไปหาเก็บขวดและพลาสติกขายดังเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือ เขารู้ว่ามีคนที่คอยเป็นห่วงและเอาใจใส่เขาอยู่ข้างหลัง คือหญิงชราและครอบครัวผู้มีพระคุณกับเขาอย่างที่สุดที่เขาจะไม่มีวันลืม